เมื่อสองนักดาราศาสตร์พยายามเตือนโลกว่ากำลังมีดาวหางขนาดใหญ่มุ่งตรงมาที่โลก จะเกิดการปะทะและชนโลกอย่างแรงทำให้โลกแตกมวลมนุษยชาติสูญสิ้น แต่ไม่มีใครเชื่อเลยจ้า <laughs> วันนี้ผมจะมารีวิวคุยสปอยเล็กๆน้อยๆหลังดูเรื่องนี้เลยครับ Don't Look Up ก็เป็นภาพยนตร์ฟอร์มใหญ่จากทาง Netflix เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมานี้เลยนะครับโดยทุนสร้างสูงถึง เจ็ดสิบห้า ล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐ แถมมีนักแสดงนำแบบดังๆมาแสดงมากมายนะครับ ก็คงไม่ต้องแปลกใจเลยว่าทำไมมันติดอยู่อันดับหนึ่ง คนดูเยอะที่สุด top สิบ ในเวลานี้ของภาพยนตร์ใน Netflix นะครับ เออนี่ผมเพิ่งสังเกตเหมือนกันนะว่า Netflix เนี่ยมันแยก top สิบ อันดับภาพยนตร์กับซีรีส์ออกจากกันแล้วนะ ไม่ได้ปนกันเหมือนแต่ก่อนแล้วนะ ก็กระแสแรงมากนะเรื่องนี้ต้องดูสักหน่อย ส่วนตัวนี่ผมเนี่ยเห็นแค่ลีโอนะแสดงลีโอนาร์โด ดิคาปิโอแค่นี้ก็ดูแล้วตัดสินใจได้ไม่ยากนะฮะ แล้วที่น่าสนใจคือผู้กำกับเนี่ยอดัมแมคเคลนะครับมากำกับเรื่องนี้นะครับ น่าจะเป็นเรื่องแรกใน Netflix เลยละมั้งผู้กำกับคนนี้ก็มีชื่อเสียงอยู่พอสมควรนะในเรื่องของหนังที่แบบว่าจิกกัดสังคมเสียดสีสังคมอะไรอย่างนี้อ่ะทีนี้มาถึงความรู้สึกส่วนตัวนะครับ หลังจากที่ได้ดูรู้สึกยังไงครับ พูดความรู้สึกส่วนรวมก่อนนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยส่วนตัวผมชอบมากครับ ไม่ได้ดูหนังแบบว่ารวมดาราแล้วก็แบบว่าแนวแบบอย่างเงี้ยนานแล้วพอสมควรนะ ด้วยช่วงหลังๆเนี่ยโรงภาพยนตร์บ้านเราเนี่ยไม่ค่อยเอาหนังแนวแบบดราม่าแล้วก็แบบแนวอะไรแบบเนี้ยที่แบบว่าเป็นแนวจิกกัดสังคมเข้าแบบว่าทั่วต่างจังหวัดสักเท่าไหร่นะ คนที่อยู่จังหวัดใหญ่ๆเนี่ยอาจจะยังได้ดูอยู่แต่ผมเนี่ยอยู่แบบเพชรบูรณ์อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งไม่ค่อยมีละหนังแนวเนี้ยจะได้ดูก็แบบว่าต้องดูแบบหาดูทีหลังหรืออาจจะมีใน Netflix บ้างอะไรบ้างนะครับ ชอบครับแนวเนี้ยชอบนะฮะเป็นแนวตลกร้ายนะเสียดสีสังคมอเมริกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับที่แบบว่าจิกกัดได้ดีมากๆนะครับหลายๆอย่างที่ใส่เข้ามาเนี่ยจะเห็นชัดนะถ้าแบบว่าใครเชี่ยวชาญพวกเรื่องพวกนี้นะแล้วเรื่องราวเนี่ยยังแบบน่าสนใจด้วยนะที่ผมเกริ่นไปตอนต้นคลิปว่าโอ้โหดาวหางใหญ่เนี่ยกำลังจะพุ่งชนโลกขนาดนั้นสองนักดาราศาสตร์เนี่ยเตือนแล้วเตือนอีกก็ไม่มีใครเชื่ออะไรอย่างเงี้ยต้องทำยังไงเนี่ยถึงคนจะเชื่อในอเมริกาแล้วก็แบบว่าพยายามจะหยุดเจ้าดาวหางนี้ให้ได้ไม่ให้แบบพุ่งชนโลกอะไรอย่างเงี้ยนะทั้งสองเนี่ยโอ้โหเดินสายไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปพูดกับใครไปพูดกับคนนั้นคนนี้ก็แบบดูจะไม่ให้ความร่วมมือแล้วก็เอาจริงเอาจังกันสักเท่าไหร่เลยนะแค่พล็อตหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันทำให้แบบว่าดึงดูดตลอดแล้วนะครับชอบครับส่วนตัวผมให้ผ่านนะครับดูไปเพลินมากบทดี production ดีแล้วก็ดูไหลลื่นครับชอบแนวนี้มากเลยอะและที่ทำให้หนังแนวนี้มันออกมาดีนะครับต้องชมชื่นชมแบบสุดๆเลยก็คือเรื่องของพลังดาราครับโอ้โหอย่างที่เห็นนะว่าดาราในเรื่องเนี่ยดีๆทั้งนั้นนะครับนั่นแหละเป็นส่วนเสริมที่ดีที่สุดในเรื่องนี้แล้วล่ะที่ผมรู้สึกได้นะอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ผมดูเรื่องนี้เพราะลีโอนาร์โด ดิคาปิโอนะครับก็ไม่ผิดหวังนะครับที่ดูการแสดงของเขาเหมือนเดิมนะครับเอาแค่หลักๆคนเดียวก่อนนะแสดงเป็นด็อกเตอร์แรนดาลในเรื่องเนี่ยโอ้โหแค่ลีโอคนเดียวเนี่ยดึงดูดแล้วก็แบบมีพลังมากแล้วครับเรื่องไหนที่ลีโอแสดงเนี่ยการันตีได้เลยว่าเรื่องนั้นดีนะแล้วเรื่องนี้ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับด้วยความที่หนังเนี่ยมันเป็นแนวดราม่านะครับมันเป็นแนวที่แบบว่าต้องใช้บทสนทนาพูดกันเยอะมากเราจะเห็นว่าลีโอแสดงออกมาแต่ละซีนแต่ละฉากเนี่ยโอ้โหคุณภาพอีกแล้วอะสีหน้าแววตาหรือว่าการพูดใช้อารมณ์ซีนอารมณ์อะไรต่างๆเนี่ยแสดงออกมาทำให้แบบว่าขนลุกขนพองอีกแล้วการแสดงของเขานี่ทำเอาแบบโอ้โหมันเพลิดเพลินจริงๆนะอาจจะไม่ได้เด่นคนเดียวนะมีนักแสดงอีกหลายคนมาแย่งซีนเขาแต่ก็ทำให้แบบว่าคุ้มครับที่ได้ดูเรื่องนี้ลีโอนาร์โดมาอีกแล้วครับมีซีนแบบที่เรียกได้ว่า the best scene ของลีโออีกแล้วนะเรื่องนี้ แม่งเป็นซีนที่แบบว่าเขาไปออกรายการทีวีแล้วก็แบบว่าใช้อารมณ์พูดอะแบบว่าเฮ้ยแบบอย่าล้อเล่นกันนะเว้ยอะไรเงี้ยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องจริงนะเว้ยพยายามเตือนคนอะนะก็นักข่าวที่สัมภาษณ์เขาหรือว่าคนอะไรต่างๆเนี่ยไม่ค่อยจะเชื่อเขาอะนะเขาแสดงออกมาได้ดีมากนะอารมณ์โมโหนะฮะชอบแล้วเรื่องนี้ก็ยังมีอีกหลายคนนะที่แบบแสดงดีมากนะฮะอย่างเจนนิเฟอร์ลอเรนซ์มาแสดงเป็นเคทนะครับอันนี้ก็แบบเป็นคนที่เจอดาวหางคนแรกก็แสดงได้ดีมากๆนะครับแล้ว character ของนางก็แตกต่างออกมาจากเรื่องอื่นๆด้วยอาจจะด้วยทรงผมอะไรด้วยแหละมั้งช่วงหลังนางก็แสดงสายรางวัลเยอะแล้วก็แสดงดีอยู่แล้วนะครับบทเคมีอะไรต่างๆเนี่ยเข้ากับลีโอได้ดีมากนะครับแล้วก็มีดาราสมทบอีกมากมายนะครับที่แบบชอบมากเลยเมอริลสตรีปนะฮะแสดงเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเฮ้ยประธานาธิบดีสายฮาเรียกได้ว่าเป็นตัวแสบของเรื่องเลยฮะในเรื่องนี้ดูจะไม่ค่อยจริงจังสักเท่าไหร่นะครับแม้ว่าสองนักดาราศาสตร์เนี่ยจะเอาเรื่องราวของดาวหางมาคุยกันแบบทำเป็นชิลทำมันแบบอย่างงู้นอย่างนี้นะเคทบลันเชตโอ้โหเป็นนักข่าวบลีนะฮะสวยมากไม่แปลกใจเลยว่าทำไมด็อกเตอร์รอนดาวในเรื่องเนี่ยถึงนอกใจเมียไปมีชู้กับนักข่าวสาวบลีคนนี้นะฮะโอ้เคทบลันเชตนี่ยังสวยอยู่เหมือนเดิมนะครับร่วมด้วยโจนาฮิลที่แสดงเป็นลูกของประธานาธิบดีมาร์คไรแลนด์นะครับแสดงเป็นปีเตอร์นะครับเจ้าของบริษัทแบทเจ้าของเทคโนโลยีมือถือนะฮะซึ่งแบบเหมือนแบบเป็นบริษัทที่ใหญ่มากๆนะฮะมีอิทธิพลต่อโลกอะไรอย่างเงี้ยแม่งเข้ามาฮุบแบบว่าภารกิจในการทำลายดาวหางครั้งนี้นะฮะจะไปขุดแร่ในดาวหางไอ้เชี่ยโคตรประมาทเลยแล้วประธานาธิบดีแม่งก็เชื่อด้วยอะไรอย่างงู้นอย่างนี้ด้วยนะฮะบทนี้นึกถึงโทนี่สตาร์กอยู่เหมือนกันนะพวกแบบเจ้าของบริษัทยักษ์ใหญ่อะไรเงี้ยแล้วแบบเสียงแกแหบๆชอบ character เขาเลยบทบาทนี้แล้วก็มีอีกหลายคนเลยนะฮะแบบมาเซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยอย่างทีโมธีชาลาเมก็มานะครับรอลเพร์ลแมนอย่างเงี้ยอาริอาน่ากรานเด้โอ้โหนักร้องเสียงเพราะก็มา มีใครอีกอ่ะโอ้ยอีกหลายคนพูดไม่หมดหรอกเยอะทุกคนแหละดีหมดเลยงานดีหมดแล้วก็มีคุณภาพทั้งหมดเนี่ยแค่พลังดาราก็ล้นเหลือแล้วนะฮะทำให้ในเรื่องเนี่ยดูเพลินได้ตลอดเลยเราจะสังเกตว่าแม้จะคุยกันเยอะแต่นักแสดงเนี่ยคุยออกมาเนี่ยมันดูแล้วรู้สึกว่ามันน่าติดตามแบบแปลกๆนะครับใครอาจจะไม่ชอบแบบแนวแบบคุยกันเยอะอะไรเงี้ยนี่เป็นหนังแนวโลกแตกที่คุยกันเยอะแต่นักแสดงทุกคนเอาอยู่ครับทำให้มันดูแล้วไหลลื่นได้เลยผมพูดรวบไปเลยแล้วกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยบทสนทนาเนี่ยดีนะแต่ถ้าไม่ได้นักแสดงดีๆเหล่านี้มาแสดงเนี่ยบทสนทนาเหล่านี้ก็อาจจะกลายเป็นน่าเบื่อไปเลยนะครับเพราะว่านักแสดงดีบทสนทนาการคุยกันก็เลยดีตามไปด้วยนะฮะส่วนในเรื่องข้อเสียนะส่วนตัวแล้วที่ผมดูไปเนี่ยจริงๆแล้วไม่ได้เป็นข้อเสียที่แบบว่าเสียอรรถรสอะไรมากมายนะแต่อาจจะตังหงิดนิดนึงในเรื่องของความเป็นจริงในเรื่องของความเรียวนะฮะ ผมว่าถ้าเป็นเรื่องจริงนะถ้า ดาวหางใหญ่ขนาดนั้นนะจะมาชนโลกแล้วก็มีการพิสูจน์จากนักวิทยาศาสตร์หรือว่าอะไรต่างๆมากมายจนยืนยันได้จริงๆเนี่ยมันไม่น่าจะเป็นแบบในหนังขนาดนี้นะที่แบบว่าโอ้โหสองนักดาราศาสตร์ตัวเอกเนี่ยพยายามแล้วพยายามอีกไม่มีใครฟังอะไรอย่างนี้นะดูแบบเบ้อไปนิดนึงนะที่แบบว่าไม่มีใครฟังเลยแบบกระทั่งประธานาธิบดีอ่ะยังตีมึนแบบทำชิลทำแบบเป็นเรื่องแบบตลกเฮฮาแบบว่าไม่จริงจังอะไรอย่างเงี้ยมันเกินไปอ่ะจนแบบขนาดที่เห็นดาวหางกำลังจะตกโลกอยู่แล้วอ่ะมันยัง Don't Look Up อ่ะสมชื่อหนังอ่ะอย่าไปมองขึ้นไปอ่ะ <laughs> โอ้โหอะไรจะปิดหูปิดตาขนาดนั้นเนาะคือถ้าเป็นเรื่องจริงคงไม่ขนาดนั้นหรอกมั้งคือแบบวิ่งเต้นกันแบบสุดยอดสุดตีนแล้วล่ะผมว่านะเพิ่งมาแบบว่ารู้ตัวเองว่าควรทำอะไรนี่ก็โอ้โหจนสายเกินไปแล้วอะไรเงี้ยมันเวอร์ไปหน่อยถ้าเป็นเรื่องจริงคงไม่ขนาดนี้อ่ะผมว่านะอันนี้คิดไปเองนะไม่รู้ว่าถ้าเป็นจริงๆแล้วเรื่องจริงมันจะขนาดนี้หรือเปล่านะอาจจะไม่ทำอะไรแบบในหนังก็ได้นะไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่ผมคิดว่าน่าจะจริงจังกว่านี้ก็เลยทำให้ดูไปแล้วรู้สึกว่าจะหงิดนิดนึงกับความเป็นจริงอะไรอย่างนี้นะก็ขอสรุปเลยแล้วกันนะครับว่านี่เป็นหนังแนวโลกแตกที่รสชาติเนี่ยใหม่อยู่พอสมควรนะครับไม่ได้เป็นหนังแนวแอคชั่นหรือว่าอะไรต่างๆที่เราเคยดูมานะหนังแนวโลกแตกแบบนี้แม้ว่าจะมีกลิ่นอายที่คล้ายๆอยู่นะครับเรื่องนี้จะเน้นไปทางดราม่าแล้วก็บทสนทนาที่แบบว่าเป็นแนวเสียดสีจิกกัด อารมณ์ของมนุษย์แล้วก็นิสัยของคนอเมริกันอะไรประมาณนั้นนะนะดูไปก็เพลินดีครับอย่าไปหวังนะว่ามีฉากแอคชั่นแนวแบบโลกแตกแบบแนวแบบดาวหางพุ่งชนโลกแล้วจะเห็น ซี จี แบบอลังการเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยอย่าไปหวังอะไรอย่างนั้นมากมายนะครับดูการคุยกันของตัวละครแล้วก็การแก้ปัญหาของคนอเมริกันนะฮะที่แฝงมาด้วยแนวการเมืองอะไรอย่างงู้นอย่างนี้หลายอย่างเหมือนกันนะก็โอเคนะผมดูแล้วเพลินนะชอบนะแล้วนักแสดงนำนี่ก็ดีๆทั้งนั้นนะฮะพาเพลินได้หมดเลยคะแนนที่ผมจะให้ผมให้ไปเลยแล้วกันนะครับผมให้ไป ผมให้ แปดจุดห้า คะแนนเต็มสิบครับเรื่องนี้อย่างที่บอกขาดไป หนึ่งจุดห้า อาจจะไม่ได้มีความพีคหรืออะไรมากมายนะนอกจากชอบลีโอนาร์โดอะไรอย่างเงี้ยส่วนอื่นๆนี่ยังรู้สึกว่ายังขาดอะไรนิดหน่อยๆนะสำหรับผมนะเออถ้ามีจุดพีคที่แบบว่าจี๊ดๆกว่านี้หรือว่าอะไรที่แบบว่าเข้าถึงแบบหัวจิตหัวใจได้มากกว่านี้คงจะปี๊ดกว่านี้นะอ่ะแล้วก็มีประเด็นพูดคุยสปอยเล็กๆน้อยๆนะครับอยากขยี้ตรงไหนมาคุยกันนิดหน่อยนะครับก็สรุปแล้วนะฮะเรื่องนี้สุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหต้องบอกว่าน่าสงสารดรรันดาวแล้วก็เคสนะฮะที่สุดท้ายไม่สามารถช่วยให้ โลกรอดพ้นจากการโดนชนของดาวหางขนาดใหญ่ดาวนี้ได้นะครับแม้ว่าจะเดินเรื่องหรือว่าไปทำประกาศที่นู่นที่นั่นโอ้โหแบบ เยอะจนแบบไม่รู้จะทำยังไงแล้วนะมีแค่วิธีสุดท้ายก็คือแผนปฏิบัติการของบริษัทแบดที่แบบว่าระเบิดดาวหางแล้วก็จะแบบให้ดาวหางเนี่ยพุ่งกระจายลงจุดต่างๆของโลกเพื่อจะไปขุดแร่นะแม่งมึงยังจะคิดจะขุดแร่อีกแต่แม่งทำไม่สำเร็จนะฮะดาวหางนี่มันไม่กระทบกระเทือนอะไรเลยสุดท้ายเขาแม่งน่าสงสารมากหดหู่เนาะมานั่งกินข้าวในครอบครัวนะดอกเตอร์เดาๆก็ไปขอคืนดีกับเมียก็กินข้าวกันมื้อสุดท้ายแล้วก็แบบดาวหางพุ่งชนโลกตายกันหมดทั้งโลกเลยครับโอ้โหเป็นอะไรที่เศร้าจริงๆนะ ก็แบบว่าเออตรงเนี้ยฉากเนี้ยผมชอบมากเลยคือแบบว่าครอบครัวของเรนดอลแล้วก็เคสอะไรเงี้ยที่กินข้าวกันนะนะเขาจับมือกันแล้วก็แบบเหมือนสวดอยู่ในโต๊ะแบบไม่สนใจเกี่ยวกับโลกภายนอกกันนะว่าจะมีดาวหางหรือว่าอะไรพุ่งชนโลกอ่ะไม่ตื่นตระหนกอะไรแล้วอ่ะจากตอนแรกที่เขาตื่นตระหนกกันมากแล้วก็พยายามแบบให้ทุกคนเนี่ยเชื่อเขาแล้วก็ช่วยกันหยุดดาวหางให้สำเร็จอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบในเมื่อแบบทำไม่สำเร็จอ่ะเออมึงจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดอ่ะแต่คนข้างนอกอ่ะเพิ่งจะมาตื่นตระหนกแล้วก็เพิ่งมาตกใจกับการที่ดาวหางเนี่ยกำลังจะพุ่งชนโลกเออมึงสายไปแล้วหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคือแบบรู้สึกสมน้ำหน้านะฮะเออเขาเตือนกันต้องนานแล้วนะฮะไอชิปหายจะโทษใครก็ต้องโทษผู้นำประเทศเน้นๆเลยฮะเรื่องนี้ มีผู้นำแบบนี้ตายทั้งประเทศเอ้ยไม่ใช่ดิตายทั้งโลกแล้วก็เป็นอะไรที่สะใจมากๆก็คือฉาก end credit นะฮะหลังจากไอ้พวกประธานาธิบดีแล้วก็พวกคนรวยพวกคนมียศมีอะไรอย่างเงี้ยมีปีเตอร์ด้วยนะที่เป็นหัวหน้าบริษัทแบดเนี่ยเหมือนขึ้นยานอวกาศเนี่ยออกจากโลกไปแล้วก็ผ่านไป สองหมื่น ปีใช่ไหมไอ้ห่าแม่งมันไปลงที่ดาวไหนสักที่นะครับพอลงมาจากดาวโอ้โหสมน้ำหน้ามึงไปเจอแบบเหมือนแบบสัตว์ในดาวนั้นน่ะตัวเหี้ยอะไรไม่รู้เหมือนกันนะครับเข้ามาจิกหัวประธานาธิบดีตายเลย <laughs> สะใจมากเลยฮะอุตส่าห์แช่แข็งตัวเองต้อง สองหมื่น ปีแล้วก็ไปลงที่ดาวไหนก็ไม่รู้หลบการล่มสลายของโลกได้แต่ก็ไปโดนสัตว์ของดาวแปลกหน้าฆ่านะครับไอปีเตอร์อ่ะไอแบดนี่ก็ใจเย็นจนถึงจุดสุดท้ายจริงๆนะโดนพวกสัตว์ไล่ฆ่าก็ยังแบบเหมือนพูดแบบเสียงอารมณ์ดีอยู่เลย เหมือนแบบพูดแบบนิ่งๆอยู่เลยนะแล้วก็ end credit ที่สองก็มีนะไอ้ลูกชายของประธานาธิบดีอ่ะเจสันนะฮะที่แสดงโดยโจนาฮิลนะฮะแม่งเขานั่งรอแม่อยู่ในห้องศูนย์ปฏิบัติการหยุดดาวหางนะฮะสุดท้ายแม่งพอโลกแตกแม่งไม่ตายซะงั้นนะฮะเป็นคนเดียวที่รอดอยู่บนโลกนะครับออกมาจากซากอิฐ <laughs> ออกมาเหลือคนเดียวนะครับแม่ลืมแม่แม่งหนีไปอยู่บนยานอวกาศกับพวกปีเตอร์แล้วนะฮะลืมลูกไว้ที่ฐานปฏิบัติการโคตรซวยเลยออกมา <laughs> ยังฮากลายเป็นมนุษย์คนสุดท้ายในโลกก็ประมาณนี้นะครับที่อยากจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้นะครับก็เพื่อนๆรู้สึกกันยังไงลองพูดคุยกันเข้ามาหน่อยนะครับมีประเด็นไหนที่ชอบในเรื่องหรือว่าอะไรลึกๆลองพิมพ์คอมเมนต์เข้ามากันนะฮะชอบคลิปอย่าลืมกดติดตาม subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่กับรีวิวคุยสปอยเรื่องหน้านะครับผม